<laughs> มาแล้วครับผม หลวงพ่อฮะ รับบทนี้รับบทเป็นหลวงพ่อ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ปืนจะแพงมากเลยฮะ ผมเพิ่งไปซื้อปืนมานะ เอส วี ดี Camo ปืนนี่ราคา ห้าแสน บาทนะ ส่วน ก่อนจะซื้อปืนได้นะ เราต้องไปซื้อ ใบรีเบล รีเบล ที่อะไรเนี่ย ก่อน ราคาใบรีเบลนี่ก็ สามแสนนะ เล่นผมไป แปดแสนนะ กว่าจะได้ปืนมา เฮ้ย
มัน สวัสดี
ทำไรหนุ่มน้อย
พาไปซื้อปืนบ้างดิ
อะไรนะ ซื้อปืนเหรอ
พาไปซื้อปืนบ้างดิ
ไปดิ ไปดิ <laughs> เสร็จกู
ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องไปเอารถก่อน
โอเคค่ะขึ้นไป โอเคครับ
ผมจะพาไปเอารถก่อนนะ พาไปฆ่า มามามา ตามพี่มา
เสียงปืนเสียงปืนระวังระวัง
เฮ้ย เมื่อกี้เดิน
คุณไม่ถือมีด
เมื่อกี้เดินมานี่เห็นตำรวจอยู่ในเมืองวะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
สัตว์
เฮ้ย
กระตุกแบบนี้นี่ตำรวจมากูหนีไม่ทันอีก
ตำรวจมีสี่คนแล้วนะ
เร็วดิ จะก้มทำไมเรา ไม่อยู่ในป่า
ได้ยินเสียงฮอ
มันมาไล่กูเหรอวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน ปิดประตูด้วยไอ้เหี้ย ไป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 ต่อไป
เคยเล่นเซิร์ฟ บี เค เอส ป่ะเคยเล่นเซิร์ฟ
ไม่เคย
บี เค เอส ป่ะ
ไม่เคยไม่เคย
ไอ้แบ็คอีเกิล
ชวนกูคุยเหรอไอ้เด็กขี้อ่ะ มึงโดนกูฆ่าแน่มึง เดี๋ยวไม่รู้ชะตากรรมตัวเอง
มันโกงมาเนี่ย
<laughs> จากพี่น้องแฟนประสบอ่ะ เดี๋ยวมึงร้องแน่ไอ้เด็กขี้อ่ะ เที่ยงคืนแล้วไม่รู้จักหลับนอนไอ้สัตว์
อาจจะมีอยู่ตรงที่ รถก็ได้นะ
พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
บอกได้คำเดียวเลยมึงตาย เหี้ยเสียงใครล็อกรถวะ
มีอะไร
ชิบหายแล้วเข้าบ้านก่อน
เร็ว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 
ปิดประตูบ้านด้วย ไอ้สัตว์ตำรวจออนอยู่สี่คนเนี่ย โอ้โหกระตุกกระตุกจริงๆเลย
แถวแถวข้างข้างขวาเลยข้างขวา
ภารกิจของผมวันนี้ครับคือลวงเด็กเคี้ยนี่ไปฆ่า
มันเป็นที่ซื้อรถไง เป็นเซ็ตโซ
จะสำเร็จหรือเปล่า เฮ้ยรถมา
อยู่แถวนั้นมันคนเยอะ
เงียบเงียบเงียบ มึงรออยู่นี้ก่อน มึงรออยู่ในนี้ก่อน
โอเคโอเค
ออกมาแล้วเร็วเร็วเร็ว วิ่งเลยนะวิ่งวิ่ง ไอสัตว์วิ่งไวกว่ากูอีก ไอ้เหี้ยผิดทาง ผิดทางมานี่มานี่ทางนี้
รถมารถมา ไอเสียงรถรถใครอะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว เอาเหี้ย ปิดประตู ใบเรเบลกูต้องสามแสนปืนกูอีกห้าแสน ไม่คุ้มเลยเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็น เฮ้ยกระตุกเขี้ยอะไรเนี่ย มึงจะมาวิ่งตัดหน้ากูทำไมเนี่ย มาทางนี้มาทางนี้
ไม่เสียงรถ
เหี้ยเสียงรถอีกแล้ว แอบในต้นไม้แอบในต้นไม้ มิดไหมเนี่ยกู อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ทำไมได้ยินเสียงรถวะอยู่ไหนวะ คอยตามมาตามมา แผนกูก็สำเร็จแล้วโดนกูแน่ไอ้ขี้ย
เร็ว
โดนกูฆ่าแน่มึง มึง มาเรียกรถกระบะออกมา ข้างไหนอะรถกู
ใคร
ขึ้นรถเร็ว
ไปแล้ว
นั่งข้างหลังมันถูกแล้วไอ้สัตว์
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยข้างหน้าคนนี่หว่า ตำรวจไอ้เหี้ย
ไปสิ
กระตุกขั้นร้ายแรงมาก safe zone ได้เมื่อไหร่ตาย พกเงินมาวะเนี่ย
ทำไมมันค้างอ่ะ
ฮะพกเงินมาเปล่า
มันอยู่ในธนาคารนะเด็ก
อ้าวแล้วมึงไม่กดมา
ไม่ได้กรอกมา
ไอ้เหี้ยจะไปซื้อปืนไม่เอาตังค์มา พากูไปตายแค่เนี้ย โอ้โหอุตส่าห์หลุดออกมาจาก safe zone ได้แล้วพากูไปตายอีกรอบเนี่ย รีบลงไปกด กดมาทีเดียวเลยนะในบัญชีอ่ะ มันใช้ตังค์ซื้อเยอะ
ที่นั่นไม่มีเหรอ
โดนปล้นอะไรนะ
โอเคโอเค ที่ที่นั่นไม่มีเหรอ
มันเสี่ยงมีคนดักอยู่ ในนี้มัน safe zone
จอดจอด จอดไหนก็ได้
นี่สมใจเลยเหี้ยรถพัง
เอาชิบหาย
เฮ้ยถ้ากูโดนจับได้สัตว์ นั่งอยู่บนรถนั่งอยู่บนรถ
รอนี่เลยนะอย่าไปนะ
นั่งอยู่บนรถไปรออยู่บนรถ
โอเคโอเค
ถ้าตำรวจมาจะได้นี่ขับหนีได้เลย นั่งกระบะหลังไว้มันจะได้เห็นมันจะได้ไม่สงสัย ไอเด็กเหี้ยเชื่อกูดิควาย
เสียงใคร
จริงๆผมจะฆ่ามันเมื่อกี้เลยก็ได้นะฮะแต่ว่า มันไม่ได้พกตังมาไง คือผมจะปล้นมัน ผมจะให้มันกดเงินออกมาจากบัญชีหมดเลย เพราะว่าผมฆ่ามันตอนนี้ผมก็ไม่ได้อะไรฮะเปลืองกระสุน หลอกให้มันกดเงินออกมาจากบัญชีก่อน ค่อยฆ่ามันไอ้เหี้ยซ่อมรถ พลาด โว้ยเอ้ยซ่อมผิดพลาดแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
เฮ้ยมีทูลคิดไหมที่ซ่อมรถอะมีไหม
ไม่มีไม่มี ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ไอ้เด็กเหี้ย ในในบัญชีมีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย มีพอซื้อปืนหรือเปล่า
ปืนมันกี่บาท
ฮะ
ปืนกี่บาท
อะไรอ๋อปืนกี่บาทพูดดังๆหน่อยดิ ปืนมันมีหลายราคาจะซื้อปืนแท้ปืนเถื่อนนะ
ปืนกี่บาท แล้วแต่เลย
ปืนแท้ก็อยู่ที่หลักหมื่นนี่แหละ ประมาณสี่ห้าหมื่น แต่ถ้าปืนเถื่อนแล้วเป็นแสน แบบที่หลังเนี่ย sniper เนี่ยกระบอกนี้ห้าแสน
เออ ไม่มีเงินอะเงินไม่พอ
แล้วในในธนาคารมีเงินอยู่เท่าไหร่
ก็เพิ่งเริ่มเล่นมันนะ
กดตัว Y ดูดิ
รู้แล้วรู้แล้วสองหมื่น
โอ้ยเหี้ย มาเสี่ยงตายกับเงินสองหมื่นเนี่ยนะ สัตว์
สองหมื่นสองหมื่น
ไปกดออกมาเลยรู้เนี่ย สองหมื่นก็ได้แค่ปืนพกอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
เป็นดิเพราะว่าสองหมื่นมึงไม่ได้ใช้ จะโดนกู เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมึงกดถ่ายรูปเหรอ ไอสัตว์รถเกือบชน กูนึกว่ากูโดนระเบิดแสงอะ เชี่ย นั่นชนเลยไอสัตว์
จอดนี่เลยจอดนี่เลย
เดี๋ยวจอดเชี่ยอะไรดูก่อนดิมี มีตำรวจหรือเปล่า นั่นไงสัตว์มึงเห็นมันอยู่บนหลังคา
มีมี เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันตามมามาตามมาป่ะ
ตามมาตามมาเร็ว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 
ไอ้สัตว์
บอส
ยังไม่โดนเลยควาย
เร็วเร็วเร็วรีบขับรีบขับ
มึงจะถ่ายรูปทำเหี้ยอะไรเนี่ย ต้นตีนเลยรถพักอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทางลัดของกูเนี่ย กลับกลายเป็นทางอ้อมทั้งนั้น อีกเมื่อเช้ามันยังไม่กระตุกแบบนี้เลยเนี่ย กระตุกเลยวะ อะไร อ่านไม่ออกอีกสัตว์ ไม่ต้องห่วงหรอกมันไม่ตายสนใจแน่ สัตว์ ข้าวตอนเย็นมันวุ่นวายอย่างนี้ ลงรถลงรถ เอารอกูดิไอ้ห่า
เออเออ
เชี่ยตกใจหมดเสียง
แบ็ค แบ็คอะไรเนี่ย โยนโดนตำรวจยิงที่ไหนครับผม ยิงกับตำรวจที่ไหนครับ
เฮ้ยมากด เอ ที เอ็ม ก่อน
แบ็คแคทแบ็คแคทอะไรเนี่ยครับ
กดออกมาให้หมดเลยนะ
ตำรวจยิงยิงตำรวจกันที่ไหนนะครับ
เดี๋ยวมึงตังไม่พอซื้อปืน
ยิงกับตำรวจกันที่ไหนนะครับ
กดเสร็จแล้วบอกด้วย โอ้ว้าว
มึงตัวเอเหรอครับ เอ
โดนแน่ไอ้เด็กขี้อ่ะไอ้เด็กขี้อ่ะโดนกูแน่
อะไรนะครับ ตรงไหนนะครับตรงไหนนะครับ mark mark ให้หน่อยได้ป่ะน้ำเงินนะครับผม
เชี่ย
mark mark ให้หน่อยได้ป่ะตำรวจอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปช่วยยิง
กดเสร็จยัง
ฮัลโหลเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กดมาเท่าไหร่
มันมีอยู่สองหมื่นเก้าประมาณสองหมื่นเก้า
ไปซื้อปืนดิ ตามมาตามมา เชี่ยไอ้แม่งรู้มากไอ้สัตว์ กูเล็งหัว
ให้ผมหนะครับ
แม่งไม่ยอม อยู่เฉยๆ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ
นี่ดิไปไหน
ครับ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 
น้องกระตุกอีกกูจะเล็งหัว ลาก่อนน้องรัก ไอ้เหี้ย
mark mark ไว้น้ำเงินให้เลยครับผม mark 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 ให้เลยครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้
มึงไว้ใจโจรได้ไงวะไอ้สัตว์ <laughs> แขนเบิกเลยไอ้เหี้ย อ่าตังเรามาดูกันครับว่ามันมีเท่าไหร่
อาเทล่าครับอาเทล่า
กูว่ามันร้องไห้แน่เลย
อ๋ออยู่อาเทล่าใช่ป่ะ
อยู่ในเมืองครับไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน
สองหมื่นเก้า
ไม่คุณยิงคุณโดนยิงโดนยิงอยู่ที่ไหนฮะ
ขอบใจมากน้อง
อาเทล่าครับ
โดนยิงอยู่อยู่ที่ไหนครับ
อาเทล่าอาเทล่าครับ
โอเคโอเคครับครับกำลังไปครับครับครับ
ภารกิจสำเร็จลุล่วงครับ <laughs> เหี้ยกูได้เหี้ยจริงๆเลย มึงไว้ใจหลวงพ่อ ใส่หน้ากากได้ไงวะ